เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 30 พฤศจิกายน 2560 พลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพันเอกทวีพูลริมสาคร รองผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 11 นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD และกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่ตรวจค้นอาวุธสงครามที่มีคนนำมาซุกซ่อนไว้เพิ่มเติมจากจุดเดิม ที่พบอาวุธสงครามเป็นเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดจำนวนมาก ที่ถูกนำมาทิ้งไว้ ในบึงน้ำพื้นที่หมู่ที่ 15 ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเบื้องต้นพบว่าอาวุธสงครามดังกล่าวได้ตรงกับที่เคยใช้ก่อเหตุในระหว่างการชุมนุมทางการเมือง บริเวณแยกประตูน้ำและตามจุดต่างๆในเขตกรุงเทพและนนทบุรี ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ถึง 30 เมษายน 2557 จึงได้ประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดปูพรมค้นหาต่อในวันดังกล่าว ที่บริเวณทุ่งนาตรงข้ามฝั่งถนน บริเวณป่าริมบึงน้ำ ถนนเลียบคลอง 15 หมู่ที่ 12 ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว โดยจากการตรวจค้นในครั้งนี้ค่ะ พบดินระเบิด C4 น้ำหนัก 1/4 ปอนด์จำนวน 1 ก้อน เครื่องกระสุนปืน M16 จำนวน 5 นัด เป็นลูกซ้อมยิงจำนวน 37 นัด ซึ่งผลิตในประเทศเกาหลีใต้ พร้อมด้วยกล่องอลูมิเนียมบรรจุเครื่องกระสุนปืน M79 ที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานจำนวน 2 กล่อง ต่อมาเวลา 17:30 น.
สำหรับเมื่อคืนนี้
พลตำรวจเอกศรีวราห์รังสิพราหมณกุล
ผู้ต้องหาเมื่อคืนนี้ เรา มีทิศทาง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาตรวจสอบ
ว่าเขาเป็นใครยังไง
พร้อมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองกำกับการพิสูจน์หลักฐานภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าเก็บลายนิ้วมือแฝงบนกล่องบรรจุกระสุน ซึ่งเป็นโลหะผิวเรียบชุบสังกะสี และตรวจหา DNA บนกล่องก่อนส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการออกหมายจับผู้กระทำผิดต่อไป
ไม่ปล่อย นะฮะท่านนายกรองนายกท่านกำชับนะฮะ เมื่อวานผมท้วงไปว่ายังต้องมีอีกวันนี้มาก็เจอจริงๆนะฮะ
มีการกระท้วงให้มีอีกต่อไปไหมจะหาอีก
ก็ตามประเด็นฮะประเด็นเดิมพยานบุคคลบอกมันมีมากกว่านี้นี่ฮะ
คือพรุ่งนี้ต้องค้นหาอีก
ก็ให้หาให้หมดนะฮะให้เคลียร์
ก็พรุ่งนี้คงจะเคลียร์ไอ้พื้นที่ฝั่งตรงข้ามให้หมดนะเคลียร์ให้หมด
นะ เคลียร์ให้หมดนะทั้งสองด้านฮะระยะไป100 เมตรเนี่ยให้เคลียร์ให้หมด นะฮะ เพราะปกติถ้ามันนำมาซุกซ่อนก็คงไม่ห่างกันเกิน100 เมตรนะ โดยธรรมชาตินะ ต้องหาให้หมด100 เมตรจากจุดที่พบครั้งแรกนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะพลตำรวจเอกศรีวรายังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุด EOD ทำการแกะลังกระสุนปืนเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ทั้ง2กล่อง ซึ่งพบว่าภายในเป็นกระสุนปืน M79 หัวสีทองเข้ม พร้อมระบุว่ากระสุนปืนสีดังกล่าวไม่มีใช้ในราชการไทย เนื่องจากหน่วยราชการไทยจะใช้กระสุนปืนสีเขียว สีดำ และสีทองอ่อน ซึ่งแต่ละกล่องค่ะมีกระสุนบรรจุอยู่ภายในจำนวน 25 นัด รวม 50 นัด รัศมีทำลายล้าง 50 เมตร อีกทั้งกล่าวเพิ่มเติมว่า ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ขยายพื้นที่ตรวจค้นเพิ่มเติมในรัศมีโดยรอบ 100 เมตร เพื่อเก็บกู้ให้หมด เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชน จากนั้นจะได้รวบรวมส่งกองพิสูจน์หลักฐาน ส่วนแนวทางการสืบสวนนั้นได้จัดกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยแล้วในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดนครนายก จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนครปฐม แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในเชิงลึก
ระเบิดในน้ำได้ใช่ไหม